ทางแพทย์ก็ออกมาเตือนนะครับว่าอากาศร้อนจัดแบบนี้เนี่ยก็ให้ระวังโรคลมแดดหรือว่า heat stroke ครับโดยเฉพาะผู้ออกกำลังกายและผู้ที่ทำงานกลางแดดแรงๆเป็นระยะเวลานาน แพทย์หญิงอรวีหวดลิ้มครับเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาออกมาเปิดเผยครับว่าในช่วงฤดูร้อนนี้เนี่ยมีอากาศเริ่มร้อนจัดขึ้นซึ่งโรคหนึ่งที่เกิดจากอากาศร้อนและอาจจะเป็นอันตรายถึงเสียชีวิตนะครับก็คือโรคลมแดดหรือว่า heat stroke ดังนั้นในช่วงฤดูร้อนเนี่ยประชาชนก็ควรดูแลสุขภาพและป้องกันไม่ให้เป็นโรคดังกล่าวด้วยโดยเฉพาะผู้ที่ออกกำลังกายกลางอากาศที่ร้อนระอุนะครับก็อย่าออกกำลังกายอย่างหักโหมนะเสื้อผ้าเนี่ยก็ควรจะเป็นเสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีรวมทั้งผู้ที่ต้องการทำงานกลางแจ้งก็ควรดื่มน้ำให้บ่อยๆ 5-10 นาทีเนี่ยต่อ 1 แก้วเพื่อเป็นการลดอุณหภูมิในร่างกาย ซึ่งโรคลมแดดหรือว่า heat stroke เนี่ยเป็นอาการที่เกิดขึ้นจากภายในร่างกายที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 40 องศาเซลเซียสซึ่งอาการก็จะมีตั้งแต่กระสับกระส่ายซึมชักเกร็งคลื่นไส้อาเจียนหัวใจเต้นเร็วจนถึงหมดสติได้ส่วนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั้นเนี่ยต้องนำผู้ป่วยไปอยู่ในที่ที่สามารถระบายอากาศได้ดีปลดเสื้อผ้าให้หลวมขึ้นและลดอุณหภูมิร่างกายโดยใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำเป็นฝอยพร้อมใช้พัดลมเป่าที่ตัวผู้ป่วยเพื่อระบายความร้อนในตัวผู้ป่วย
ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยง บางคนต้องทำงานอยู่กลางแดดนานๆเนี่ยค่ะไม่สามารถเลี่ยงจะออกแดดได้ ก็อาจจะต้องป้องกันอย่างที่บอกไปเรื่องของเสื้อผ้านะคะ รวมถึงเรื่องของการดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ แนะนำว่าให้เป็นจิบทีๆนะคะ อาจจะไม่ได้ต้องแบบทานทีเดียวไม่ต้องรอให้กระหายน้ำแล้วค่อยทานก็คือถ้าเริ่มมีอาการเตือน เช่น เริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือว่ารู้สึกคล้ายหน้ามืดวูบจะเป็นลมอันเนี้ยต้องรีบเข้ามาในที่ร่มโดยทันทีนะคะ แล้วก็พยายามลดอุณหภูมิกายของเรา เช่น อาจจะให้คนช่วยเอาน้ำมาแบบลูบตรงร่างกาย หรือว่าถ้ามีแบบฟอกกี้สเปรย์พ่นก็พ่นแล้วก็เปิดพัดลมเพื่อเป็นการพัดพาความร้อนออกไป